คนที่ใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา คือผู้ที่พ่ายแพ้ให้กับอารมณ์ของตัวเอง เรื่องราวของพ่อหนุ่มตำรวจสุดซื่อที่มีหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์ให้กับบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง แต่ด้วยความทึ่มและซื่อบื้อของพ่อหนุ่มคนนี้ก็ทำให้บ้านเกิดเมืองนอนที่เขารักตกมาอยู่ในเงื้อมือของสุดยอดวายร้าย แบบที่อยู่ดีๆก็โดนยึดดื้อๆทำให้พ่อหนุ่มตำรวจต้องต่อสู้ทั้งๆที่มันก็ไม่เคยต่อสู้กับใครเลยสักครั้งเออปกติกูเป็นคนไม่สู้คนและเรื่องราวความมึนของพ่อหนุ่มคนนี้จะเป็นจังไดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังเฟรมภูมิใจเสนอ ดัตลี่ฮีโร่ติงตอง ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาวันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ บริการ YouTube Premium ของแท้ ราคาเพียง ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ พร้อมใช้งานแอป YouTube Music แถมยังฟังเพลงฟรีๆในขณะล็อกหน้าจอได้ด้วย สมัครง่ายใช้เพียงแค่อีเมล มีแอดมินคอยดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัด ยกเลิกได้ทุกเวลา เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง Gaming Follow รับวันใช้ฟรีเพิ่มทันที ห้า วัน หากสนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ที ยู บี อี สามหกศูนย์ คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง เรื่องราวเริ่มขึ้นที่เด็กน้อย สาม คนนี้นำโดยเด็กผู้ชายที่ชื่อดัดลี่ เรียกสั้นๆว่าบักดัดเขาเป็นเด็กน้อยใสซื่อที่มีความฝันว่าอยากจะเป็นตำรวจม้า จะได้ปกป้องคนดีจากคนชั่ว และไล่กระทืบพวกคนเลวๆให้หมดไปจากโลกใบนี้เออแค่คิดก็รู้สึกเท่แล้วแตกต่างกับเด็กน้อยคนนี้ที่ชื่อสไนลี่ เรียกสั้นๆว่าบักไนท์เพราะบักไนท์บอกว่าถ้ามันโตขึ้น มันจะเป็นผู้ร้ายที่ชั่วร้ายสุดๆจากนั้นก็จะมาต่อสู้กับบักดัดเพื่อที่ตำรวจโลกสวยจะได้หมดไปจากโลกใบนี้เหมือนกันเออเป็นโจรเท่กว่าตั้งเยอะ ส่วนเด็กผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อเนลเรียกสั้นๆว่าน้องเนลก็บอกว่าเธอยังไม่รู้เลยว่าถ้าโตขึ้นอยากจะเป็นอะไร เพราะฉะนั้นกูจะต้องไปท่องโลกกว้าง เพื่อหาว่าตัวเองชอบอะไร และในขณะที่กำลังคุยกันจู่ๆบักไนท์ที่มีความฝันว่าอยากจะเป็นโจรก็วิ่งมาจุบแก้มน้องเนลและก็เอาไอติมที่บักดัดกำลังกินมาแหมะไว้ที่หัวของบักดัดจากนั้นก็รีบหนีออกไปจากตรงนี้ทันทีเออก็บอกแล้วไงว่ากูอยากจะเป็นผู้ร้าย ยี่สิบ ปีผ่านไปบักดัดในวันนั้นก็กลายมาเป็นบักดัดตัวบักควายในวันนี้ และตอนนี้มันก็ได้เป็นตำรวจม้าสมใจ ส่วนบักไนท์ที่ฝันว่าอยากจะเป็นผู้ร้าย มันก็เป็นผู้นำของเหล่าฝูงโจรที่ตอนนี้กำลังยกขยงลูกสมุนกี้กี้จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนมาปล้นธนาคารดวงซวยแห่งนี้ทำให้พนักงานธนาคารต้องตกใจเพราะตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นฝูงโจรมากมายขนาดนี้มาก่อนเออกูก็นึกว่าจะมาก่อม็อบนั่นแหละครับบักไนท์กับฝูงลูกสมุนกี้ก๊อกก็ได้ตังค์และทองจากธนาคารแห่งนี้ไป แต่ถึงกระนั้นตังค์และทองที่ได้จากการปล้น มันก็มีไม่มากพอที่จะแบ่งให้กับลูกสมุนทุกคน ลูกสมุนกี้กี้พวกนี้ก็เลยต้องมารวมตัวกันเพราะตอนนี้บักไนท์ลูกพี่ใหญ่มันหายไปพร้อมกับตังค์และทองที่เพิ่งจะปล้นมา โดยที่เหลือเพียงแค่เศษตังค์ สองหมื่นหกพัน บาท ให้กับลูกสมุนที่มีมากถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนแบ่งกันใช้ แบบนี้จะไปพอได้ยังไง เออหารแล้วเหลือคนละ ยี่สิบหก บาท จะซื้อก๋วยเตี๋ยวสักถ้วยยังไม่ได้เลย ไอ้พวกนี้ก็เลยตัดสินใจว่าจะพากันออกเดินทางเพื่อตามหาลูกพี่ขี้งกเพื่อจะเอาเงินและทองทั้งหมดมาแบ่งให้เท่าๆกัน แต่ลูกกระจอกพวกนี้ก็โง่ซ้ำโง่ซ้อนเพราะพวกมันก็ไม่ได้เอาตังค์ สองหมื่นหกพัน ไปด้วย แถมบักไนท์ก็ไม่ได้หนีหายไปไหน เพราะมันก็ยืนปะปนกับลูกกระจอกเพื่อรอเวลาที่จะฮุบตังก้อนนี้มาใช้คนเดียวเออกูอุตส่าห์แบ่งให้คนละยี่สิบหกบาททำไมถึงยังไม่พอใจอีกก็ไม่รู้แต่บักไนท์ก็ไม่ได้กล่าวว่าจะใช้ทองที่มีให้หมดไปแบบเปล่าประโยชน์เพราะมันก็ได้คิดแผนการสุดล้ำด้วยการแอบเข้ามาในเหมืองทองเก่าที่ไม่มีทองเหลือให้ขุดแล้วจากนั้นมันก็เอาเศษทองที่บดมาเองกับมือมาใส่ในปากกระบอกปืนแล้วก็ยิงกระจายไปทั่วเมืองเพื่อจะกูเรื่องว่าบริเวณแถวนี้ยังมีทองมากมายให้ค้นหาแต่การที่บักไนท์ใช้ปืนยิงอะไรไปเรื่อยเปื่อยมันก็ทำให้เสียงมาเข้าหูบักดัดเพื่อน love ที่ไม่ได้เจอกับบักไนท์ตั้งแต่ที่โดนไอติมปักหัวในวันนั้นและพอบักดัดมาเจอกับบักไนท์มันก็ถามว่ามึงกำลังทำอะไรนี้บักไนท์ที่กลัวว่าแผนจะแตกก็เลยโม้ว่ามันกำลังตามล่าแวมไพร์ที่มีอยู่เต็มป่าไปหมดทั้งทั้งที่บักดัดก็ผ่านป่านี้ทุกวันมานานหลายปีก็ไม่เคยจะเจอกับแวมไพร์เลยสักทีแต่บักดัดมันก็เป็นคนซื่อและเชื่อคนง่ายมากๆแถมมันยังคิดว่ายังไงบักไนท์ก็เคยเป็นเพื่อนกับมันในตอนเด็กถึงจะเคยเอาไอติมมาปักหัวมันก็ตามบักดัดก็เลยรีบหนีออกไปจากป่าเพราะคิดว่าในป่าแห่งนี้มันมีแวมไพร์เหมือนกับที่ไอ้เพื่อน love บอกจริงๆเออทำไมมันโง่ขนาดนี้วะซึ่งหลังจากนั้นบักไนท์สุดเมินก็ทำการยิงเศษทองลงไปในแม่น้ำเพื่อจะให้มันสมจริงสมจังสุดๆและพอกระจายทองเสร็จแล้วบักไนท์ก็จับตัวประธานธนาคารมามัดไว้ที่รางรถไฟนั่นก็เพื่อจะให้ท่านประธานเซ็นเอกสารที่ดินหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านให้กับบักไนท์เป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวนั่นแหละครับแต่แก่คนนี้ที่ไม่อยากจะโดนรถไฟเหยียบก็เซ็นมอบหมู่บ้านให้กับบักไนท์ทำให้บักไนท์กลายเป็นเจ้าของหมู่บ้านนี้ทันทีและที่มันต้องยึดหมู่บ้านนี้มาเป็นของตัวเองก็เพราะมันคิดว่าอีกไม่นานข่าวคราวทองคำที่มันเป็นคนหว่านจะต้องแพร่สะพัดจนทำให้ผู้คนมากมายพากันหลั่งไหลมาที่เมืองแห่งนี้ซึ่งการมาของฝูงคนก็จะนำมาซึ่งเงินทองมากมายก่ายกองมันก็เลยกล่าวว่าจะใช้ที่ดินทั้งหมู่บ้านมาเปลี่ยนเป็นโรงแรมร้านขายของร้านรับซื้อทองที่มาจากการร่อนทองที่ตัวมันเองเป็นคนหว่านจากนั้นมันก็จะเอาทองที่รับซื้อมามาหว่านวนลูปอยู่แบบนั้นเพื่อหลอกล่อให้คนมากมายหลั่งไหลมาที่เมืองนี้แบบไม่หยุดไม่ยั้งเออเขาเรียกว่ายุทธการหว่านทองแต่มันก็ทำให้ชาวบ้านพวกนี้รู้สึกไม่พอใจที่จะต้องมาโดนไล่ออกจากบ้านแบบไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยพวกชาวบ้านก็เลยพากันมาหาบักดัดเพื่อจะให้บักดัดที่เป็นตำรวจเพียงคนเดียวของหมู่บ้านช่วยไปจัดการบักไนหน้ามึนหน่อยแต่บักดัดก็บอกว่าบ่ได้เพราะข้างนอกมีแวมไพร์เยอะแยะเต็มไปหมดทำให้ชาวบ้านพวกนี้ตกใจเพราะไม่เคยได้ยินเรื่องแวมไพร์มาก่อนพวกชาวบ้านก็เลยพากันวิ่งหนีและอพยพออกไปจากที่นี่ทันทีแม่งถ้ามีตำรวจแล้วโง่แบบนี้สู้ไม่มีซะยังจะดีกว่าแต่บักไนก็ยังไม่จบและกล่าวว่าจะหลอกไอ้เพื่อน love ให้เชื่อแบบสุดใจว่าในป่ามีแวมไพร์จริงๆไม่ติงนางมันก็เลยปลอมตัวเป็นแวมไพร์มันหลอกม้าประจำตำแหน่งของบักดัดทำให้เจ้าม้าตกใจและวิ่งหนีออกไปจากตรงนี้ทันทีบักดัดที่ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักก็เห็นว่าตอนนี้เจ้าม้าที่เขารักหนีหายออกไปจากคอกมันก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือแวมไพร์ทำให้มันยิ่งหลอนกว่าเดิมเข้าไปอีกเออก็คนมันกลัวแต่จู่ๆน้องเนวก็โผล่มาและพยายามเคาะประตูเรียกให้บักดัดเปิดประตูให้หน่อยแต่บักดัดก็บ่เชื่อและคิดว่ามันน่าจะเป็นแวมไพร์ที่จะมาดูดจวบมวบสดมันก็เลยบอกว่ากูไม่เปิดประตูให้มึงหรอกน้องเนวที่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องร้องเพลงเพื่อเป็นการพิสูจน์ทำให้บักดัดได้ยินและก็รู้ทันทีว่าเป็นน้องเนวจริงๆไม่ติงนางเออเปิดประตูให้ก็ได้จากนั้นไอ้สองตัวนี้ก็นั่งคุยกันเพราะก่อนหน้านี้น้องเนวออกเดินทางเพื่อไปตามหาตัวตนมานานหลายปี และก็พบว่าแท้ที่จริงแล้วเธอไม่ได้ชอบอะไรเลยสักอย่างเธอก็เลยกะว่าจะกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดเมืองนอนแบบที่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอาชีพอะไรดีแต่บักดัดก็บอกว่ามึงไม่ต้องคิดมากเพราะตอนนี้พวกชาวบ้านชาวช่องพากันอพยพออกไปจากหมู่บ้านจนไม่เหลือหลอเนื่องจากกลัวว่าจะโดนแวมไพร์ดูดจมมอบสดแต่น้องเนลก็เหมือนจะไม่ได้สนใจและบอกให้บักดัดเพื่อน love พาเธอไปที่หมู่บ้านอินเดียแดงเพื่อจะไปดูการแสดงแสงสีเสียงในงานเทศกาลข้าวโพดซึ่งอยู่คนละฝั่งกับป่าที่บักดัดคิดว่ามีแวมไพร์ทำให้บักดัดอุ่นใจและกล้าที่จะพาน้องเนลมาที่หมู่บ้านอินเดียแดงซึ่งมันก็ทำให้น้องเนลได้รับชมการแสดงของชนเผ่าตามที่เธอต้องการและในระหว่างนั้นบักดัดก็มาคุยกับชาวบ้านที่เหมือนจะพบกับความผิดปกติในป่าเพราะไอ้นี่มันก็บอกว่าเห็นบักไนเอาปืนมายิงใส่แม่น้ำลำธารแบบยิงเอายิงเอาและก็ไม่รู้ว่ายิงไปทำไมแต่แทนที่บักดัดจะสงสัยมันกลับเถียงคอเป็นเอ็นว่าตอนนี้บักไนเพื่อน love กำลังล่าแวมไพร์เพื่อช่วยทุกคนจากการโดนดูดเอออย่าไปคิดให้มากเลยแม่งคนพ่อคนแม่โง่ในขณะเดียวกันที่บักไนที่ตอนนี้ก็มาเจอกับตาแก่ที่ชื่อเจมกำลังนั่งร่อนทองอยู่ในแม่น้ำแล้วก็ร่อนจนเจอทองที่บักไนเป็นคนหว่านบักไนก็เลยเข้ามาขอถ่ายรูปตาแก่จิมเพื่อจะเอาไปปล่อยข่าวตามที่มันได้วางแผนเอาไว้ทำให้ตาแก่จิมขี้เหล้าหลวงกลายเป็นคนโด่งคนดังและได้ออกรายการชื่อดังระดับประเทศแม่งร่อนทองทีเดียวกลายเป็นคนดังเฉยเลยในขณะเดียวกันที่ลูกสมุนกี้กี้ทั้ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนของบักไนที่ตอนนี้ก็เหมือนจะรู้แล้วว่าลูกพี่ไม่ได้ไปไหนพวกมันก็เลยพากันแห่มาหาบักไนและบอกว่าจะยิงลูกพี่ทิ้งเพราะเป็นคนขี้งกกับลูกน้องเออมึงแบ่งให้คนละยี่สิบหกบาทมันจะเอาไปซื้ออะไรได้แต่บักไนก็รู้ว่าลูกน้องของมันทั้ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนมีแต่คนที่โคตรพ่อคนแม่โง่เพราะเป็นคนเลือกเฟ้นมาเองกับมือมันก็เลยบอกกับลูกกระจอกพวกนี้ว่ากูจะให้โอกาสพวกมึงทุกตัวแก้ตัวด้วยการมาทำงานให้กูอีกสักครั้งเอานี้พวกกูเป็นคนผิดหรอวะและหน้าที่ที่มึงแต่ละตัวจะต้องทำก็คือการสร้างหมู่บ้านนี้ให้เป็นเมืองท่องเที่ยวรับรองว่ารอบนี้พวกมึงทุกตัวจะต้องอยู่ดีกินดีแน่นอนนั่นแหละครับถึงไอ้ลูกกระจอกพวกนี้จะถูกหลอกไปแล้วรอบหนึ่งมันก็ยังจะอุตส่าห์เชื่อใจลูกพี่ขี้งกและตอบตกลงทันทีไม่รีรอเออยังไงก็ดีกว่าไม่มีงานทำหลายวันผ่านไปผู้คนมากมายก็พากันแห่มาที่เมืองนี้ทำให้เม็ดเงินมหาศาลหลั่งไหลมาเข้ากระเป๋าบักไนแบบไม่หยุดไม่หย่อนจนตอนนี้มันกลายเป็นมหาเศรษฐีที่โคตรพ่อโคตรแม่รวยระดับประเทศแต่มันก็ทำให้บักดัดเริ่มจะสงสัยในความผิดปกติต่างๆทั้งที่มันน่าจะสงสัยตั้งนานแล้วความรู้สึกโคตรพ่อโคตรแม่ช้าแต่ถึงกระนั้นบักดัดมันก็ไม่ได้มีหลักฐานที่จะเอาผิดไอ้เพื่อน love เลยสักอย่างเท่านั้นยังไม่พอเพราะจู่ๆน้องเนวก็ดันเลือกที่จะไปอยู่กับบักไนเพราะดูทรงแล้วมันดีกว่าการที่ต้องอยู่กับบักดัดตั้งเยอะอ้าวอะไรวะเวลาต่อมาบักไนก็ส่งลูกกระจอกมือขวามาที่ป้อมตำรวจเพื่อจะให้มือขวาวางระเบิดป้อมและบักดัดเพื่อน love ไปพร้อมๆกันเพราะคิดว่าถ้าปล่อยเพื่อน love เอาไว้เกรงว่าจะกลายเป็นเสี้ยนหนามที่อาจจะทำให้มันต้องปวดหัวในภายหลังก็เป็นได้และก็สำเร็จนะครับโรงพักแห่งนี้ก็เละเป็นจุนตามที่บักไนต้องการแต่มันก็ผิดคาดเพราะบักดัดก็ไม่ได้อยู่ในป้อมเนื่องจากเดินทางเข้ามาในเมืองมาคุยกับท่านสส แต่ก็ไม่ได้มีสาระอะไรเลยสักนิดเออมานั่งกินกาแฟเฉยๆแล้วพอกินกาแฟเสร็จบักดัดก็ขับรถกลับมาที่หมู่บ้านแถมยังยิ้มทักทายบักไนเพื่อน love ที่มันคิดว่าบักดัดเพื่อน love ตายห่าคาระเบิดไปแล้วอ้าวก็ไหนมึงบอกว่ามันเละไปแล้วไงลูกน้องกูแต่ละตัวนี่โง่จริงๆแต่ถึงบักดัดจะไม่ตายมันก็ดันโดนไล่ออกจากการเป็นตำรวจเพราะปกป้องหมู่บ้านไว้ไม่ได้ทางการก็เลยสั่งให้เด็กพ่อของน้องเนวหยุดพักจากการปลดเกษียณและกลับมาทำงานเป็นตำรวจเหมือนเดิมทั้งทั้งที่ตอนนี้อายุก็ปาเข้าไปแปดสิบกว่าแล้วเออต้องมาลำบากกูอีกทำให้บักดัดเสียอกเสียใจและเดินตุ๊ปัดตุ๊เป๋เข้ามาในเมืองเราไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนดีแต่มันก็ทำให้บักดัดคนไร้บ้านมาเจอกับตาแก่จิมคนดังที่ตอนนี้ไม่ค่อยจะดังแล้วตาแก่จิมที่เห็นบักดัดก็จำได้ว่ามันคืออดีตตำรวจมาที่โง่ที่สุดตั้งแต่ที่มันเคยเห็นตำรวจมาแต่ถึงกระนั้นก็เป็นคนดีและไม่มีพิษมีภัยอะไรเออถ้าดีกว่านี้ก็คงจะต้องไปบวชแล้วแหละตาแก่ที่โคตรจะเมาก็เลยชวนบักดัดมาอยู่ที่บ้านในระหว่างที่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรแต่บ้านของตาแก่จิมมันก็เข้าไปอยู่ได้แค่คนเดียวเพราะมันเป็นโพรงเล็กๆใต้ดินทำให้บักดัดต้องมาตั้งแคมป์อยู่หน้ารูแบบนี้เอออยู่นอกรูยังไงก็ดีกว่าอยู่ในรูจากนั้นตาแก่จิมก็พาบักดัดมาดูลูกสมุนของบักไนที่จะเอาทองคำแท่งมาปู้ยี่ปู้ยำให้กลายเป็นเศษทองจากนั้นก็ไปหว่านตามแม่น้ำลำธารทำให้บักดัดที่โง่มาตั้งนานรู้แล้วว่าไอ้เพื่อน love ที่ตอนนี้ไม่ค่อยจะ love คือต้นตอที่ทำให้มันต้องโดนไล่ออกจากการเป็นตำรวจอ้าวก็นึกว่าจะเป็นห่วงชาวบ้านที่ไหนได้มันเป็นห่วงการเป็นตำรวจมากกว่าตาแก่ก็เลยแนะนำให้บักดัดไปโดทองพวกนั้นมาจากลูกสมุนกี้กี้นั่นก็เพื่อเป็นการตัดวงจรวนลูปที่ทำให้บักไนและเหล่าลูกกระจอกต้องร่ำรวยมั่งคั่งและก็ยั่งยืนเออถ้าจะต่อสู้กับพวกโจรมึงก็ต้องเป็นโจรเหมือนกันแต่บักดัดก็ไม่เคยต่อสู้กับใครหรือทำอะไรที่เสี่ยงตายเลยสักครั้งตาแก่ก็เลยต้องผันตัวเองมาเป็นท่านอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญและบอกว่าต่อไปนี้มึงจะต้องเรียนรู้วิชาจากกูฐานะที่ความเป็นจริงตาแก่ก็ไม่เคยต่อสู้กับใครเลยเหมือนกันเออบันเทิงแน่เมืองงานนี้แต่ถึงตาแก่จะกากขนาดไหนบักดัดมันก็กากยิ่งกว่าตาแก่เป็นร้อยเท่าเรียกได้ว่าแข่งกันกากทั้งศิษย์และอาจารย์เลยก็ว่าได้แต่ถึงไอ้สองตัวนี้มันจะพากันฝึกแบบมั่วๆมันก็ดันทำให้บักดัดเกิดความฮึกเหิมและกล้าที่จะทำในสิ่งที่ไม่อยากทำด้วยการขับรถแมงกะไซเข้ามาโดทองแท่งไปจากพวกลูกกระจอกแต่ลูกสมุนกี้กี้พวกนี้มันก็ยังตามตื้อไม่เลิกและขับแมงกะไซตามบักดัดน้ำเมินแต่ก็ตามไม่ทันอยู่ดีแต่ถึงจะจับตัวไม่ได้บักไนมันก็รู้ว่าไอคนที่มาโดทองของมันไปน่าจะเป็นบักดัดเพื่อน love แน่นอนเออไม่เป็นไรทองกูมีตั้งเยอะตั้งแยะแค่นั้นขนหน้าแข้งกูไม่ร่วงหรอกแมงโคตรจะขิงแต่บักดัดก็ไม่หยุดแค่นั้นรำก็ขี่แมงกะไซเข้ามาก่อกวนบักไนที่ตอนนี้กำลังวาดรูปเหมือนให้กับน้องเนวแถมมันยังเกทับด้วยการใช้เลื่อยตัดไม้ตัดแต่งพุ่มไม้ให้กลายเป็นพุ่มรูปร่างเหมือนกับน้องเนวทำให้น้องเนวถูกอกถูกใจเธอก็เลยเลือกที่จะมาอยู่กับบักดัดเพราะตอนนี้รู้สึกว่าบักดัดมันเท่กว่าเออถ้าใครเท่กว่ากูจะไปอยู่กับคนนั้นแม่งอะไรวะแบบนี้ก็มีด้วยหลายชั่วโมงต่อมาบักดัดก็ไม่อยากจะให้น้องเนวต้องหลุดมือไปอยู่กับบักไนเพื่อน love เป็นครั้งที่สองมันก็เลยแต่งตัวสุดเซ็กซี่มาชวนน้องเนวจากนั้นก็ลากน้องเนวไปสแวักแกงแบบตายอดตายอยากเพื่อเป็นการตีตราจองน้องเนวจะได้เลิกอ้อล้อสักทีเออถ้าน้องยังดื้อแบบนี้พี่จะจัดให้หนักนั่นแหละครับไอ้สองตัวนี้ก็กลายเป็นพระเอกและนางเอกของเราทันทีเพราะตรงตามคอนเซปต์สแวักแก๊กเมื่อไหร่ก็ได้เป็นแต่มันก็ทำให้บักไนไม่พอใจเพราะมันก็อยากจะสแวักแก๊กกับนางเอกเหมือนกันมันก็เลยยกกองทัพมาที่หมู่บ้านอินเดียแดงเพื่อจะจัดการกับพระเอกและชิงตัวนางเอกมาสแวักแก๊กแต่ชาวเผ่าพวกนี้ก็ไม่ยอมและพยายามใช้พลุไฟ ยิงใส่ลูกสมุนกี้กี้พวกนี้ และก็นั่นแหละลูกไฟกี้ก๊อกพวกนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรบักไนและลูกสมุนกี้กี้ได้เลยสักนิดทำให้บักไนและลูกสมุนกี้กี้สามารถยกพลขึ้นบกได้อย่างง่ายดายแต่พระเอกกับชาวอินเดียแดงก็ไม่ยอมที่จะโดนกระทืบง่ายๆก็เลยต้องพยายามวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนแต่ในขณะที่กำลังวิ่งหนีพระเอกก็สังเกตไปเห็นเจ้าม้าที่วิ่งหนีผีแวมไพร์มาไกลถึงที่นี่เขาก็เลยรีบวิ่งไปจับเจ้าม้ากลัวผีเพราะกลัวว่าเจ้าม้าจะหายไปอีกรอบและในขณะที่ทุกอย่างกำลังชุลมุนบักไนกับลูกสมุนกี้กี้ก็โผล่มาพร้อมกับรถถังที่มันไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ไม่มีเวลามางงเพราะไอ้พวกนี้ก็เปิดฉากโจมตีใส่พระเอกทันทีไม่รีรอแต่ตอนนี้พระเอกก็ไม่คิดที่จะหนีอีกต่อไปแล้วเพราะว่าเขากับม้าคู่ใจก็พากันบุกตะลุยฝ่าดงลูกปืนรถถังเพื่อจะตรงไปต่อสู้กับรถถังแบบที่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสู้ยังไงเออฉากนี้ต้องเอาเท่ไว้ก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันแต่มันก็ดันกลายเป็นดีนะครับเพราะพระเอกก็ขี่ม้าฝ่าดงกระสุนแล้ววิ่งตัดผ่าหมากรถถังทั้งสองคันทำให้บักไนกับลูกกระจอกอีกคันหันมายิงใส่กันเองซะอย่างนั้นเออบทจะโง่ก็โง่โง่โง่แต่ถึงมันจะยิงใส่กันจะจะบักไนกับลูกกระจอกก็ยังไม่ตายทั้งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยสักนิดเออถ้ากูต้องมีสภาพเป็นแบบนี้มึงให้กูตายไปซะเลยน่าจะดีกว่าและพอเหตุการณ์นี้ได้จบลงบักไนกับลูกสมุนก็โดนจับไปขังในซังเตกันหมดส่วนพระเอกก็ได้ตำแหน่งหน้าที่กลับคืนมาเพราะสามารถปราบบักไนได้ทำให้พระเอกดีอกดีใจเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับมันก็คือการได้เป็นตำรวจโดยที่ไม่ต้องทำอะไรมากมายก็คือเป็นเอาเท่แค่นั้นแหละเออสงสัยมันจะเป็นแบบนี้ทุกที่ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเพราะไอ้สองตัวนี้ก็สแวกแกกันทุกวันแบบอยากเมื่อไหร่ก็จัดกันเมื่อนั้นเออเรื่องแบบนี้ใครก็ชอบและเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ